สวัสดีค่ะสำหรับลูกๆที่เกิดวันศุกร์ค่ะดวงประจำวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าสิงหาคมนี้ลูกๆจะต้องพบเจออะไรกันบ้างแม่หมอเกตเปิดไพ่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะมาเรื่องแรกกันเลยเกี่ยวกับเรื่องของการงานค่ะช่วงนี้หนูจะมีการเปลี่ยนแปลงงานครั้งใหญ่นะบางคนอาจจะได้งานเพิ่มได้โปรเจกต์เพิ่มมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงงานอะไรบางอย่างผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนผู้ใหญ่ให้ความเมตตาผู้ใหญ่ให้ไปรับโปรเจกต์ใหม่ให้ไปรับงานใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมใช้อะไรกว่าเดิมและก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือมันแบบมันว้าวมากๆนะบางคนมีโครงการอยากจะเพิ่ม ทำนู่นนี่นั่นสามารถทำได้เลยค่ะช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมมากๆสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะแล้วก็ช่วงนี้ให้ระมัดระวังนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของการแบบว่าละหลามากเกินไปอ่ะเดี๋ยวเสียงานเสียการนะระมัดระวังนิดนึงเพราะว่างานใหญ่รอตัวเองอยู่แล้วอย่ามัวเล่นมากนะคะผู้ใหญ่เขามองอยู่นะว่าเฮ้ยพอจะให้ทำงานใหญ่แล้วมัวติดเล่นนะเราอ่ะมัวแต่ละหลาปฏิโกะมากไปหรือเปล่าจริงจังหน่อยแล้วว่า ถ้าคุณทำได้ทุกอย่าง perfect เลยนะคะส่วนเรื่องของการเงินค่ะช่วงนี้มีโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่ ได้รับโชครับลาภถูกหวยรวยแชร์หรือว่ารอเงินก้อนอะไรบางอย่างได้แน่นอนมรดกเงินปันผลเงินหุ้นเงินอะไรบางอย่างที่เรารอคอยมานานแสนนานได้แน่นอนนะคะแล้วก็อาจจะมีการซื้อของอะไรใหม่ๆเข้าบ้านได้รับของขวัญได้รับ ความแบบคำเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอุปถัมภ์ จากผู้หลักผู้ใหญ่เขาเมตตาซื้อของขวัญให้ถือว่าก็เป็นชิ้นใหญ่ๆมากๆเลยบางคนได้รถบางคนได้บ้านบางคนได้แบบได้ทองคำแท่งอะไรประมาณนั้นอุ๊ยอิจฉาอิจฉาคนเกิดวันศุกร์มากๆเลยนะส่วนเรื่องของสุขภาพค่ะแม่จะให้ระมัดระวังนิดนึงช่วงนี้อาจจะมีการป่วยกระทันหันนอนซม แล้วก็ให้ระมัดระวังการถูกโดนของนะลมเพลมพัดช่วงนี้มีคนคิดร้ายกับคุณเพราะอะไรเขาอิจฉา เขาอยากให้เราแบบสะดุดอะไรประมาณนั้นยังไงก็ให้ระมัดระวังนิดนึงนะเรื่องของมีคมให้ระวังโดนมีดบาด เดินทางก็ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของข้อเท้าพลิก หกล้ม ตกบันไดประมาณนั้นนะแล้วก็อาจจะมีการแบบว่าใส่เฝือกใส่เฝือกอ่อนๆอะไรประมาณนี้เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะใส่เฝือกนิ้วหรือว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะคือแบบ มันมีอุบัติเหตุอะให้ระมัดระวังหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพค่ะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของความรักคนโสดในช่วงนี้อืมเจอคนกระล่อน เราก็กระล่อนพอตัวเราก็เจ้าชู้พอตัวอยู่แล้วแล้วไปเจอคนกระล่อนอีกทำให้รู้สึกแบบว่าก็รู้ทันนะนะแล้วไงอะอะไรประมาณนั้นแล้วก็ออกแนวแบบทำเป็นนิ่งๆให้เขามาขายขนมจีบแต่ประทานโทษเทเขาค่ะคนวันศุกร์ยังไงเนี่ยเอายังไงกันแน่นะส่วนเรื่องของความรักคนที่มีคู่แล้วในช่วงนี้นะคะอาจจะมีปากเสียงกันเล็กน้อยมีความห่างเหินกันบ้างอะไรบ้างแต่แม่มองว่าอยากจะให้หันหน้าคุยกันหน่อยเพราะว่าคุณทั้งสองคนยังรักกันอยู่อาจจะเคลียร์ใจกันได้ในช่วงนี้นะจ๊ะ